บ้านเดี่ยวชั้นเดียวตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งห้องโถงสามห้องนอน หนึ่งห้องครัวและสองห้องน้ำจากพื้น ไปถึงฝ้าด้านบนนั้นนะครับ สูงทีเดียวจะทำให้บ้านดูโล่งโปร่งดูกว้าง เนี่ยไฟนี้ก็แถมให้เลยนะครับ ด้านหลังบ้านตัวบ้านก็จะเห็นเป็น วิวภูเขานะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะจะเป็น ซิงค์ ที่วางข้าวของเกี่ยวกับการใช้ ในการทำครัวอยู่ห่างจากทะเลประมาณห้ากิโลเมตรอยู่จากวัดห้วยมงคลนะครับวัดหลวงปู่ทวดประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรเซ็นทรัลพระรามสองก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรมีหนึ่งห้องโถง สามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวและมีที่จอดรถ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และมีโปรโมชั่นของแถมห้องโถงนะครับก็จะมีโซฟาและก็โต๊ะรับประทานอาหารหนึ่งชุดภายในห้องนอนทั้งสามห้องนะครับก็จะแถมแอร์นะครับแถมเตียงนะครับและก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้ง ในส่วนของผ้าม่านนั้นก็ทั้งหลังนะครับแถมให้อยู่แล้ว สวัสดีครับ พบกับที่ดินบ้านเรา ผมสมบัตินะครับ วันนี้พาท่านผู้ชม มาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ในพื้นที่ ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับ บนเนื้อที่ห้าสิบสี่ตารางวา บ้านของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ถนนสาธารณะนะครับด้านหน้าตัวบ้านจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเมตร ถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านสามารถที่จะเชื่อมไปออกทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับถนนถนนจอมพล จากนี้ไปก็ประมาณเก้าร้อยเมตรและทางนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมไปทางถนนเลี่ยงเมืองชะอำปราณบุรีครับ ไปดูภายในบริเวณบ้านและตัวบ้านกันนะครับประตูนะครับก็จะเป็นประตูเหล็ก เลื่อนนะครับเป็นประตูเลื่อน เข้ามานะครับจะเป็นโรงจอดรถ สำหรับท่านที่ รักรถนะครับดูแลรถถนอมรถ บ้านของเรามีให้พร้อมแล้วครับ ในส่วนที่เป็นดินที่ผมยืนอยู่ตรงนี้โครงการจะจัดสวนให้ตามมาตรฐานของโครงการนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบตัวบ้านกันก่อนนะครับ ส่วนที่เป็น แนวเขตนะครับ จะเป็นรั้วบ้าน จะสังเกตได้ว่าจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับจะมีความเป็นส่วนตัว เดินได้รอบบ้านเลยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกห้องครัวนะครับ
ด้านหลังตัวบ้าน ท่านสามารถที่จะมาต่อเติม มีพื้นที่เหลือๆเป็นครัวไทยครัวนอกบ้านได้ นี่ฮะผมยืนอยู่สังเกตได้ไหมว่า ผนังนะครับ ที่เป็นรั้วด้านหลังเนี่ยสูงทีเดียว ท่านสามารถที่จะมองออกไปด้านหลังตัวบ้านนะครับ เห็นเป็นภูเขาบรรยากาศดีมากๆนะฮะช่วงเช้าช่วงเย็นตรงนี้ โครงการของเรานะครับจะแถมแทงน้ำ หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็จะมีปั๊มน้ำให้ เสร็จสรรพเลยนะครับ ส่วนด้านข้างบ้านตรงนี้นะครับสามารถเดินเป็นรอบตัวบ้านได้เลยครับ รอบตัวบ้านด้านนอกบ้านเรียบร้อยแล้วไปดูด้านในตัวบ้านกันนะครับว่า ภายในตัวบ้านนั้น เป็นอย่างไรบ้างจะมีกี่ห้องนอนนะครับ บ้านของเรานะครับบ้านเลขที่จะขึ้นต้นด้วย หนึ่งแปดแปดทับเข้ามานะครับด้านแรกเลยก็จะเป็นประตูนะครับประตูจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับจะเป็นกระจก นี่แหละครับ เข้ามาด้านในนะครับ บ้านของเราประกอบไปด้วย หนึ่งห้องโถงสามห้องนอน หนึ่งห้องครัวและสองห้องน้ำ ท่านผู้ชมครับ จุดเด่นของบ้าน จะเป็นห้องโถงที่ผมยืนอยู่ จะสังเกตเห็นนะครับฝ้า จากพื้น ไปถึงฝ้าด้านบนนั้นนะครับ สูงทีเดียวจะทำให้บ้านดูโล่งโปร่งดูกว้าง เนี่ยไฟนี้ก็แถมให้เลยนะครับ จากประตูบ้านด้านหน้านะครับไปยังถึงบริเวณห้องครัวจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณแปดเมตรถือว่าเป็น บ้านที่ ยาวอยู่ทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยหรือว่าจะมา built-in แล้วก็ทำเป็นชั้นวางทีวี วางเครื่องประดับเครื่องตกแต่งเล็กๆน้อยๆได้ บริเวณนี้จะแถมโซฟาให้ด้วยนะครับโครงการจะแถมโซฟาและก็มีโต๊ะรับประทานให้หนึ่งชุด นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงและก็ของแถมนะครับ มาดูห้องนอนห้องนอนจะมีอยู่สามห้องด้วยกัน เริ่มต้นด้วยห้องด้านหน้านี้เลยนะฮะ ห้องนี้ก็จะ เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับอยู่ติดกับโรงรถ นี่ฮะก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อน กระจกบานเลื่อนแบบนี้ มีกระจกนะครับและก็จะมีฝั่งนี้ฮะ กระจกผลักนะครับ นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่ง
มาดูห้องนอนที่สองต่อเลยนะครับ
จะเป็นห้องนอนที่สองครับ ห้องนอนที่สองนะครับ ก็จะมี หน้าต่างบานเลื่อนเหมือนกันนะฮะ อยู่ฝั่งทางนี้ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบมีไฟดาวไลท์ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ ส่วนกลางนะครับส่วนรวมใช้ร่วมกันอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็จะมีสองระดับนะครับก็จะมี พื้นเปียกและก็พื้นแห้ง ตามภาพเลยนะครับ มาดูห้องนอนห้องที่สามจะเป็นห้องนอนใหญ่ นะครับห้องนอนใหญ่ ขนาดนะครับประมาณ สี่เมตรนะครับสี่คูณสี่เมตร มองไปด้านด้านหลังบ้านตัวบ้านก็จะเห็นเป็น วิวภูเขานะครับกระจกนะครับมีอยู่สองด้านด้วยกันมีอยู่สามช่อง และจะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีสองระดับด้วยกันในส่วนของพื้นห้องน้ำนะครับจะเป็นพื้นเปียกแล้วก็ พื้นแห้ง เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันต่อเลยนะครับ นี่จะเป็นห้องครัวครับเป็นห้องครัว โล่งโปร่งสบายนะฮะจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะจะเป็น ซิงค์ ที่วางข้าวของเกี่ยวกับการใช้ในการทำครัว จะมีหน้าต่างนะอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว ระบายกลิ่นอับในห้องครัว นี่ฮะมองจากจุดนี้ไปนะ ลมเย็นๆบรรยากาศดีๆทำครัวไปดูฮะดูวิววิวภูเขา ลมพัดมา บรรยากาศดีครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มองหาบ้านนะครับ อาจจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบนเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา ในพื้นที่ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี บ้านของเราจะอยู่ห่างจาก ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับถนนจอมพลเป็นถนนที่เชื่อม จากถนนเพชรเกษมนะครับไปยังถนนบายพาสถนนเลี่ยงเมือง ปราณบุรีชะอำชะอำปราณบุรีก็ ห่างออกไปเพียงแค่เก้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง จากถนนเพชรเกษมนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่นะครับมายังที่ดินก็ประมาณ สี่กิโลเมตรและจากที่ดินของเราไปยังถนน เลี่ยงเมืองถนนบายพาสชะอำปราณบุรีประมาณหกกิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากอบต.สามพระยาประมาณห้ากิโลเมตร อยู่ห่างจากทะเลประมาณห้ากิโลเมตรอยู่จากวัดห้วยมงคลนะครับวัดหลวงปู่ทวดประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตร และ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับขออนุญาตสตาร์ทจากเซ็นทรัลพระรามสองก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ชอบอกชอบใจบ้านหลังนี้ไหมครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวบนเนื้อที่ห้าสิบสี่ตารางวา ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท ท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตสรุปรายละเอียดภายในตัวบ้านกันดังนี้นะครับหนึ่งห้องโถง สามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวและมีที่จอดรถ ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท และมีโปรโมชั่นของแถม ในส่วนของห้องโถงนะครับก็จะมีโซฟาและก็โต๊ะรับประทานอาหารหนึ่งชุด ภายในห้องนอนทั้งสามห้องนะครับก็จะแถมแอร์นะครับแถมเตียงนะครับและก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้ง ในส่วนของผ้าม่านนั้นก็ทั้งหลังนะครับแถมให้อยู่แล้ว ห้องครัวมีเคาน์เตอร์ก่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แทงน้ำปั๊มน้ำ ทางโครงการก็มีให้ทั้งหมดแล้ว และในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ทางโครงการก็จะจัดส่วนให้ตามมาตรฐานของโครงการ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เดินทางมาสุดทางแล้วครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้ ยังไงฝากกดติดตามช่องที่ดินบ้านเราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ ติ๊งติ๊งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราจะนำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ